ช่างมันฉันไม่แคร์ I don't care ไม่พุ่งนะวันนี้ ขั้นตอนแรกก็รวบผมตึงเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะ ไม่มีอะไรมากหรอก มาตัดหน้าม้า เดี๋ยวไปสระผมให้ดูก่อน ไม่พุ่งนะวันนี้ ขั้นตอนแรกก็รวบผมตึงเนาะ เห็นไหม เอ่อกับ ตัดกับโทรศัพท์มันเห็นไม่ชัดเนาะ นี่ก็ คนเหนือเขาเรียกว่าบ่ฮื้อกายผมอ่ะ ก็ยังคงแหว่งเหมือนเดิมเนาะ จะกี่รอบก็ยังคงแหว่งเหมือนเดิม โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย แค่นี้ก็ได้เลยนะ เฮ้ย เบี้ยว โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะ ไม่มีอะไรมากหรอก มาตัดหน้าม้า เดี๋ยวไปสระผมให้ดูก่อน เดี๋ยวใส่แป้งไปก่อน ร้อน <laughs> ไม่ให้ผมมันติด ให้ผมมันติดหน้า เห็นไหมเวลาเราทาแป้งแล้วมันก็ปาดออกง่าย เห็นไหม อันนี้เอากล้องว่าเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มันไม่เหมือนกี่รอบกี่รอบกับเบี้ยวนะเพื่อนๆ ช่างมันฉันไม่แคร์ I don't care มาเฉลาหน้าม้ากัน เนี่ยเห็นไหมเวลาเราทาแป้งแล้วมันก็ปาดออกง่าย แค่นี้ก็ได้เลยนะ เฮ้ยเบี้ยวออกมาเลยนะจ๊ะเพื่อนๆร้อนมาก ไม่มีที่รองเนาะ เฉลาหน้าม้ากัน เดี๋ยวใส่แป้งไปก่อนร้อน <laughs> ไม่ให้ผมมันติด ให้ผมมันติดหน้า เดี๋ยวมาสระแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกนะ <laughs> แหวง ก็ยังคงแหว่งเหมือนเดิมเนาะจะกี่รอบก็ยังคงแหว่งเหมือนเดิม โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย ก็แหว่งตามไลฟ์สไตล์นะจ๊ะ ไม่มีอะไร โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะ ไม่มีอะไรมากหรอก มาตัดหน้าม้า เดี๋ยวไปสระผมให้ดูก่อน คนเหนือเขาเรียกว่า บ่ฮื้อกายผมอ่ะ เห็นไหมเวลาเราทาแป้งแล้วมันก็ปัดออกง่าย เออกับ ตัดกับโทรศัพท์มันเห็นไม่ชัดเนาะ นี่ก็ คนเหนือเขาเรียกว่าบ่ฮื้อกายผมอ่ะ เห็นไหมเวลาเราทาแป้งแล้วมันก็ปัดออกง่าย แค่นี้ก็ได้เลยนะ เฮ้ยเบี้ยวตัดเองนะ ตัดเองนักเลงพอ เอาที่เราต้องการเลยเราอยากได้ หนาเท่าไหร่เราก็โรยเดี๋ยวใส่แป้งไปก่อนร้อน <laughs> ไม่ให้ผมมันติด ให้ผมมันติดหน้า ก็ยังคงแหว่งเหมือนเดิมเนาะจะกี่รอบก็ยังคงแหว่งเหมือนเดิม โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย มาเฉลาหน้าม้ากัน แค่นี้ก็ได้เลยนะ เฮ้ยเบี้ยว กี่รอบกี่รอบกับเบี้ยวนะเพื่อนๆ ใช่มันฉันไม่แคร์ I don't care ตัดในกระจกนะเพื่อนๆ โอเคก่อนนะ นี่เห็นไหม เราดูกี่รอบกี่รอบกับเบี้ยวนะเพื่อนๆ ใช่มันฉันไม่แคร์ I don't care อะไรที่ได้มาง่ายๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเล็มกับในกระจกก่อนนะเพราะว่าตัด อันนี้เอากล้องว่าเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มันไม่เหมือน โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะไม่มีอะไรมากหรอกมาตัดหน้าม้าเดี๋ยวไปสระผมให้ดูก่อน แค่นี้ก็ได้เลยนะ เฮ้ยเบี้ยว เฉลาหน้าม้ากัน ตัดในกระจกนะเพื่อนๆ โอเคก่อน นี่เห็นไหม เราดึงมันมานะ เดี๋ยวมาสระแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกนะ แหวง เดี๋ยวมาสระแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกนะ แหวง ตัดในกระจกนะเพื่อนๆ โอเคก่อน นี่เห็นไหม เราดึง แค่นี้ก็ได้เลยนะ เฮ้ย เบี้ยว